เส้นไหนเราตามมาดูกันนะครับ คนมี sixth sense เนี่ยมักจะมีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนะครับคำว่ากากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยจะเกิดจากการตัดกันของเส้นวาสนาและก็เส้นแขนงที่เกิดจากเส้นใจนะครับ เช่นเขามีเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์หรือตรงไหนก็แล้วแต่แล้ววิ่งขึ้นเนินเสานะครับ ก็จะเป็นเส้นหนึ่งนะครับตามตามรูปเลยนะฮะที่ตัดขึ้นไปละนะครับ แล้วก็มีเส้นแขนงที่วิ่งแยกจากเส้นใจนะครับ วิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมาตัดผ่าน เส้นวาสนานะครับ ตัดผ่านเส้นสมองนะครับ แล้วก็ตัดผ่านเส้นชีวิต นะครับ แล้วไปหยุดบนเนินอังคารต่ำนะฮะถ้าใครมีเส้นลักษณะนี้เนี่ยแปลว่าเป็นคนที่มี sixth sense แรงนะครับ เป็นคนที่มีของเก่าติดตัวมานะครับ คนที่มีเส้นลักษณะนี้ถ้าเป็นหมอดูฟันธงได้เลยว่าเขาดูได้แม่นมาก เพราะอะไรครับ เพราะเขามีความรู้นะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ติดตัวมานะครับ ซึ่งเรียกว่าจิตวิญญาณหรือ sixth sense นี่แหละนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถสัมผัสพลังงานพิเศษอะไรได้บางอย่างนะครับ ลองแบมือดูนะครับว่ามือคุณมีไหม